ในความโกลาหลของมหาสงครามศักดิ์สิทธิ์ชายคนหนึ่งได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรอวันและเวลาที่จะแก้ไขเรื่องราวในอดีตและสะสางภารกิจของตัวเองให้รุ่ร่วงความสามารถที่น่ากลัวจนทำให้เหล่าเมเลโอดัสหรือแม้แต่ฝั่งปีศาจเองโดนหลอกซะสนิทใจพลังที่สามารถควบคุมส่วนลึกที่สุดของร่างกายอย่างสมองได้คือพลังของชายที่ต้องการหัวใจและความรู้สึกอยากที่จะเป็นมนุษย์กว่าใครๆคนคนนั้นก็คือบาปแห่งราคะของแพะเกาเธอร์ครับ
Tap. Broadcast.
ชายหนุ่มร่างผอมบางใส่แว่นหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าเกาเธอร์ครับจริงๆแล้วถ้าเกิดเราดูจากด้านนอกชายคนนี้จะมีลักษณะที่คล้ายกับผู้หญิงมากๆกันเลยทีเดียวแต่ด้วยตัวน้ำบทเสียงเองและการกระทำมันก็ทำให้เรารู้ว่าเกาเธอร์เนี่ยเป็นผู้ชายเรียบร้อยนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าบางครั้งจะโดนจิ้นกับบันอยู่บ่อยๆก็ตามโดยปกติแล้วเกาเธอร์นั้นจะใช้ระบบประมวลผลของตัวเองราวกับว่าเป็นหุ่นยนต์เพื่อตอบสนองการวิเคราะห์การทำอะไรบางอย่างแต่ทางนี้เองเราก็แทบจะไม่เคยเห็นสีหน้าอินใดๆของเกาเธอร์เลยนอกจากสีหน้าที่นิ่งๆของเขาครับเกาเทอร์คือตุ๊กตาที่ถูกสร้างขึ้นให้มีชีวิตนะครับโดยผู้สร้างหรือมหาจอมเวทที่ชื่อว่าเกาเทอร์เหมือนกันนั่นเองครับเกาเทอร์ที่เป็นผู้สร้างนั้นเขาอยู่ในกลุ่มบัญญัติสิบประการนั่นเองครับซึ่งเขาเป็นชายวัยกลางคนนั่งรถเข็นคนพิการนะครับโดยที่เขานั้นถูกจองจำอยู่ในคุกของโลกปีศาจเป็นเวลากว่าห้าร้อยปีนั่นเองครับและเหตุผลที่เขาถูกจองจำห้าร้อยปีก่อนเนื่องจากว่าทัศนคติของเขานะครับผมไม่ค่อยซีโรราบต่อการเป็นบัญญัติสิบประการนั่นเองครับก่อนจะเกิดสงครามศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเมื่อ สามพัน ปีก่อนนะครับช่วงที่ถูกจองจำอยู่นั่นเองนะครับเขาก็ได้พยายามหาทางออกจากคุกเขานั้นจึงได้สร้างเกาเทอร์ขึ้นมาเป็นหุ่นเชิดครับและฝังดวงวิญญาณลงไปเพื่อให้หุ่นเชิดนั้นมีความรู้สึกขึ้นมาครับโดยใช้เกาเทอร์ที่เป็นหุ่นเชิดใช้ในการสื่อสารและเคลื่อนไหวในโลกภายนอกซึ่งภายหลังเองนะครับเขาก็ได้เสียชีวิตลงในมหาสงครามศักดิ์สิทธิ์เมื่อ สามพัน ปีก่อนส่วนเกาเทอร์ที่เป็นตุ๊กตานั้นก็ได้หลับไหลภายใต้ปราสาทลีโอเนตนั่นเองครับเราก็ต้องขออธิบายเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยครับว่าเกาเทอร์นั้นได้สร้างตุ๊กตาหุ่นเชิดของตัวเองขึ้นมาทำไมนอกจากการเป็นแขนเป็นขารวมถึงเป็นหูเป็นตาให้กับเขาแล้วในโลกภายนอกในระหว่างที่เขานั้นกำลังโดนคุมขังอยู่เขาได้สร้างเกาเทอร์ขึ้นมาเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายเกี่ยวกับการช่วยตัวเขาออกมานั่นเป็นความฝันสูงสุดของเกาเทอร์ในร่างหุ่นเชิดนั่นเองครับแต่ทั้งนี้เองเมื่อนายของเขาตายไปแล้วเกาเทอร์จึงไม่ได้มีความฝันตายตัวนั่นเองครับว่าเขานั้นอยากจะเป็นอย่างไรวันเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับผ่านมาจนถึง สามพัน ปีเกาเทอร์นั้นได้ฟื้นขึ้นมานะครับแต่เขานั้นก็ได้สูญเสียความทรงจำลงไปสิ่งที่เขาจำได้นะครับมีแต่เพียงชื่อเท่านั้นและถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเติมเต็มความฝันของคนผู้สร้างครับโดยที่ไม่รู้ว่าฝันนั้นคืออะไรอีกด้วยจากนั้นเขาก็ได้พบกับเจ้าหญิงนาจานะครับที่เธอนั้นซุกซนเป็นอย่างมากขออธิบายเพิ่มเติมครับเจ้าหญิงนาจานั้นเป็นคนในราชวงศ์ของเมืองเลโอเนตอีกเช่นกันครับซึ่งเธอนั้นนะครับคิดจะมาสำรวจใต้ปราสาทนะครับผมนาจานั้นแอบมาเล่นกับเกาเทอร์ที่ใต้ปราสาทอยู่บ่อยมากจนเกิดความผูกพันขึ้นครับในที่สุดแล้วนะครับวันหนึ่งเกาเทอร์ก็ได้ปลอมตัวเป็นสาวใช้ในวังทั้งคู่นะครับจึงได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันจนในที่สุดแล้วทั้งคู่นั้นก็ได้มีความรู้สึกรักต่อกันนั่นเองครับแถมไอ้นิสัยชอบแต่งหญิงเนี่ยก็เรียกได้ว่าได้มาจากนาจานี่แหละครับนางก็ชอบเหลือเกินไอ้เกาเทอร์นะครับแต่งเป็นผู้หญิงนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคำแนะนำผิดๆของบาธาอีกด้วยนะครับหรือว่าราชาแห่งเลโอเนตในสมัยหนุ่มนั่นเองซึ่งต่อมานั้นบราธา ได้ทำนายว่านาจานั้นจะตายนะครับนาจาเนี่ยจึงขอให้เกาเธอร์นั้นอยู่เคียงข้างเธอจนถึงวินาทีสุดท้ายแต่นาจาก็ได้ตายลงไปจริงๆครับการตายของนาจานั้นทำให้เกาเธอร์นั้นเสียใจเป็นอย่างมากจึงคิดจะเอาหัวใจของตนไปใส่ไว้ในศพของนาจาหวังว่าจะให้นาจานั้นฟื้นคืนชีพเรียกได้ว่าในซีนนี้ก็ค่อนข้างสยดสยองกันเลยทีเดียวนะครับแต่สุดท้ายแล้วเรื่องทั้งหมดก็ล้มเหลวครับทหารในวังที่ได้เข้ามาเจอนั้นก็เข้าใจผิดว่าเกาเธอร์นั้นเป็นคนฆ่านาจาเกาเธอร์จึงได้ถูกตัดสินประหารชีวิตโดยการเผาครับและก็แน่นอนเกาเธอร์นั้นไม่ตายง่ายๆแต่เหตุการณ์นี้เองนะครับผมเกาเธอร์นั้นเสียใจเป็นอย่างมากและคิดว่าไม่อยากจะมีหัวใจแล้วความรู้สึกเจ็บปวดแบบนี้เขาไม่ต้องการครับเขาจึงได้นำหัวใจไปทิ้งพร้อมกับลบความทรงจำและปิดผนึกพลังของตัวเองไว้จนไร้ซึ่งความรู้สึกนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาต่อมานะครับเกาเธอร์ได้เข้าร่วมกลุ่มเจ็ดบาปเมอร์ลินจึงได้สร้างชุดเกราะขนาดใหญ่ให้เพื่อปกปิดตัวจริงของเกาเธอร์เรื่อยมาจนเกิดเหตุการณ์ที่กลุ่มเจ็ดบาปนะครับต้องแยกทางกันเกาเธอร์ได้หนีไปทางป่าออดันนะครับผมและพบกับอดีตอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกเฮนดิกเซนทดลองจนคลั่งครับเกาเธอร์นั้นเขารู้สึกสงสารและเวทนาอดีตอัศวินศักดิ์สิทธิ์คนนี้เป็นอย่างมากเขานั้นจึงได้เอาเกราะให้อัศวินศักดิ์สิทธิ์คนนี้สวมใส่ต่อมาเมลิโอดัสในตอนนั้นนะครับที่กำลังรวบรวมกลุ่มเจ็ดบาปอยู่ก็ได้รับเบาะแสเรื่องยักษ์สวมเกราะนะครับเขาจึงได้เข้ามาตามหาในป่าออดันและในที่สุดเขาก็ได้พบกับเกาเทอร์และชวนเกาเทอร์มาร่วมกลุ่มตามเดิมในที่สุดครับซึ่งก็แน่นอนแหละครับการร่วมกลุ่มกับเกาเทอร์นั้นเราก็ต้องขอยอมรับนะครับว่าเกาเทอร์นั้นมีความเก่งกาจเป็นอย่างมากแต่ทั้งนี้เองเกาเทอร์ก็ได้สร้างปัญหามามากมายอีกด้วยครับ
前に一度自分の記憶を消去した。
และนี่ก็คือ สิบ เรื่องที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยรู้เกี่ยวกับเกาเทอร์ครับข้อที่หนึ่งตามตำนานเรื่องเล่าปรำปราของชาวอังกฤษแล้วมีเรื่องของเซอร์เกาเทอร์อยู่ด้วยประมาณ สิบสอง บรรทัดนะครับในหนังสือเก่าแก่ที่มีอายุตั้งแต่ปลายปีทศวรรษที่ห้าแล้วโดยตัวละครในหนังสือนั้นมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นลูกครึ่งของพ่อมดเมอร์ลินผู้โด่งดังนั่นเองครับซึ่งเจ็ดบาปนั้นก็ได้หยิบยกตัวนี้ขึ้นมาดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าในบางครั้งเมอร์ลินเธอก็มักจะเอ็นดูและคอยเลี้ยงดูเกาเทอร์อยู่ในหลายๆครั้งนั่นเองครับนับว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แปลกแต่ซ่อนอยู่ในเรื่องนี้แสดงถึงการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของบท nanatsu no taizai ครับข้อที่สองจุดอ่อนของเกาเทอร์ก็คือแว่นตาครับแว่นตาของเกาเทอร์นั้นนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเกาเทอร์มากเลยเพราะว่าถ้าหากเกาเทอร์ไม่มีแว่นตานั้นจะทำให้เขานั้นต่อสู้ได้ลำบากมากๆครับเนื่องจากว่าเขานั้นมีสายตาที่สั้นมากผู้เขียนเรื่องเจ็ดบาปนะครับเคยเปิดเผยไว้ว่าค่าสายตาของเกาเทอร์นั้นอยู่ใน ยี่สิบทับสองร้อย นะครับซึ่งสั้นมากๆกันเลยทีเดียวถ้าเกิดไม่เห็นภาพมากพอเราจะขอยกตัวอย่างนะครับในสหรัฐอเมริกานั้นคนที่มีค่าสายตา ยี่สิบทับสองร้อย ขึ้นไปจะถูกพิจารณาให้เป็นบุคคลภาพที่มีปัญหาทางด้านสายตาหรือเทียบเท่ากับบุคคลที่ตาบอดกันเลยทีเดียวครับเพราะหน่วยวัดที่เราบอกนั้นมันไม่ใช่ตามที่เราเข้าใจเหมือนค่าไทยแต่เป็นการอ่านค่าตัวเลขจากบอร์ดสายตานั่นเองซึ่งคนปกติแล้วจะอยู่ที่ ยี่สิบทับยี่สิบ เท่านั้นเองครับข้อที่สามหลายคนคงจะอยากรู้แหละครับว่า หน้าสวยๆและ character สุดแปลกของเกาเทอร์นั้นซึ่งก็อาจจะเป็นจุดบริหารเสน่ห์ของเกาเทอร์เลยก็ว่าได้นะครับแต่เอาจริงๆแล้วเสน่ห์ของเกาเทอร์ก็คือกระดูกไหปลาร้าของเขานั่นเองครับเนื่องจากเกาเทอร์นั้นเป็นชายที่มีรูปร่างค่อนข้างผอมบางดังนั้นเขาจึงมีกระดูกไหปลาร้าที่ค่อนข้างชัดเจนมากเลยทีเดียวและแน่นอนแหละครับว่าถ้าเห็นกระดูกไหปลาร้าของเกาเทอร์เข้าแล้วแล้วก็คนก็มักจะจำได้แหละครับว่าตัวละครนี้คือเกาเทอร์นั่นเองเรียกได้ว่ามีจุดบริหารเสน่ห์ที่แปลกกว่าตัวอื่นเลยนะเนี่ยพี่เกาเทอร์ของเราข้อที่สี่ในการสำรวจความนิยมนะครับของ nanatsu no taizai นะครับเกาเทอร์ถือว่าฮอตมากเลยทีเดียวเพราะว่าเขานั้นถูกจัดอยู่ในอันดับที่สามจากตัวละครของทั้งหมดอื้อหือเรียกได้ว่าเกาเทอร์เนี่ยมีเสน่ห์เหมือนกันนะเนี่ยได้ตั้งที่สามเนี่ยเป็นรองเพียงแค่บันและคิงเท่านั้นเองนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าท่าทางที่บ้องแบ๊วนะครับและไม่ค่อยรู้สึกรู้สาอะไรมากมายรวมถึงที่มีลักษณะคล้ายๆผู้หญิงเลยนะครับมันจึงน่าทะนุถนอมแล้วก็น่ารักจึงได้ผลโหวตไปอย่างมากมายนะครับยิ่งในซีซั่นสามแล้วนะครับเกาเทอร์นั้นได้มีความรู้สึกมากขึ้นรวมถึงได้ส่วนประกอบของร่างกายของเขานั้นครบมากขึ้นแหละครับมันจึงทำให้เกาเทอร์นั้นน่ารักเข้าไปอีกเพราะว่าเขานั้นเริ่มมีความรู้สึกแล้วนั่นเองครับข้อที่ห้าเกาเทอร์นั้นไม่จำเป็นจะต้องดื่มน้ำอาบน้ำและกินอาหารเลยถ้าเกิดเป็นมนุษย์ทั่วไปแล้วแล้วก็เรายังคงจะต้องดื่มน้ำแล้วก็กินอาหารใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าอาบน้ำนี่วันไหนหนาวๆก็แอบมีหลบบ้างอะนะแน่นอนเลยครับผมเกาเทอร์เขานั้นไม่ใช่มนุษย์เขาเป็นเพียงตุ๊กตาที่มีจิตใจเท่านั้นเองครับเขานั้นสามารถอิ่มได้โดยการที่ตัวเองนั้นมีพลังเวทไหลเวียนอยู่ดังนั้นในเรื่อง nanatsu no taizai เราแทบจะไม่เห็นเกาเทอร์กินอาหารเลยอาจจะมีปรากฏในงานเลี้ยงฉลองบ้างนะครับแต่ว่าในแง่ของความจำเป็นแล้วเกาเทอร์นั้นไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรเลยอย่างที่มนุษย์เราต้องทำครับข้อที่หกหลายคนคงจะจำกันได้แหละครับว่าสิบบรรดาเกาเทอร์ผู้เป็นผู้สร้างเนี่ยได้สร้างร่างตุ๊กตาขึ้นมาโดยที่เกาเทอร์ที่เป็นหุ่นเชิดนะครับถูกสร้างมาให้มีหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับคนรักของเขานั่นเองครับซึ่งเกาเทอร์เนี่ยหน้าตาเขาออกจะหวานเล็กน้อยนะครับจนคล้ายกับผู้หญิงก็ไม่แปลกจากเหตุผลนี้เองครับและขอเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะครับสำหรับใครที่กำลังสงสัยว่าสรุปแล้วเกาเทอร์สร้างมาเพื่ออะไรเกาเทอร์ถูกสร้างมาเพื่อทำตามความฝันนั่นเองครับเกาเทอร์ผู้เป็นผู้สร้างอยากจะให้เกาเทอร์ที่เป็นหุ่นเชิดและมีจิตใจนี้เข้าไปหาคำตอบเองครับว่าความฝันของเขาคืออะไรกันแน่ซึ่งจริงๆแล้วผมมองว่าเกาเทอร์ร่างหุ่นเชิดนั้นเจอความฝันของเขาแล้วครับนั่นคือการได้รักใครสักคนและคนที่เขารักนั่นก็คือนาจานั่นเองครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมอะนะข้อที่เจ็ดจริงๆแล้วให้เราเปรียบเทียบตัวละครเกาเทอร์นะครับน่าจะพอนึกภาพออกว่าเขานั้นน่าจะมีความละม้ายคล้ายคลึงความสามารถจากเรื่องวันพีซนั่นก็คือบากี้นั่นเองครับเพราะว่าเกาเทอร์นั้นตราบใดที่ร่างของเขาไม่ถูกทำลายโดยสิ้นเชิงนะครับหรือว่าหากหัวของเขาขาดแขนของเขากุดไปเนี่ยเขาก็ยังสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อยู่นะครับคล้ายกับการแบ่งส่วนของร่างของบากี้นั่นเองครับแต่คนละหลักการทำงานกันข้อที่แปดเกาเทอร์นั้นสามารถปลอมตัวเป็นคนอื่นได้แต่จะปลอมได้เพียงแค่ผมและผิวเท่านั้นเองครับเรียกได้ว่าปลอมตัวได้ไหมล่ะเนี่ยแม้จะปลอมได้เฉพาะผมและผิวนะครับผมแต่หน้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับว่าจับวิกมาใส่แล้วก็ย้อมสีผิวเท่านั้นเองอาจจะเป็นเพราะว่าเขาถูกสร้างขึ้นมาในฐานะตุ๊กตานั่นเองครับข้อที่เก้าคนพากย์เสียงของเกาเทอร์นะครับมีชื่อว่า ยูเฮอิ ทากากินะครับผมซึ่งน้ำเสียงของเขานั้นเต็มไปด้วยความเฉื่อยชาและไร้ความรู้สึกซึ่งเหมาะกับ character ของเกาเทอร์เป็นอย่างมากครับแม้ว่าผลงานเสียงของเขาจะไม่ได้มีมากนักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเราลองค้นหาผลงานของเขาดูแล้วผลงานของเขาก็จะมีอีกคนหนึ่งก็คือชินระจากนารูโตะชิพุเด้นนั่นแหละครับซึ่งเรานั้นอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเขานะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวประกอบที่ถูกเพิ่มเข้ามาอย่างไรก็ตามเขาพากย์เสียงเกาเทอร์เป็นหลักนั่นเองครับข้อที่สิบเกาเทอร์นั้นชอบอ่านนิยายที่สื่อถึงความรู้สึกของมนุษย์และนิสัยอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือชอบปลอมเป็นตัวละครในนิยายเรื่องนั้นๆและมักแสดงบทบาทสมมุติตามตัวละครจากเรื่องที่เขาอ่านนั่นเองครับเห็นแบบนี้แล้วเขาก็อยากจะมีอารมณ์สุนทรีบ้างอะนะแท้จริงแล้วนะครับการที่เขาอ่านนิยายเกี่ยวกับความรู้สึกของมนุษย์เขานั้นเพียงแค่โหยหาความเข้าใจในอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์เท่านั้นเองแหละครับและนี่ก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับเกาเทอร์ที่เราได้รวบรวมมาในวันนี้คลิปหน้าอยากให้เราทำใครระหว่างไดแอนและขอคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ